กลุ่มตามเดิมนะคะ กลุ่มหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเราเลือกคนมาแต่งแฟนซีหนึ่งคนแต่งแฟนซีนะ จะสวยงามสุดๆ หรือจะเป็นตลกสุดๆ อะไร เออ เราจะเอาแบบไหนล่ะ ตลก ตลกไหม เอาสวยๆหรือเอาตลกตลกแบบแฟนซีอ่ะ อ่ะได้ แล้วแต่นะ แล้วแต่เลือกแล้วก็ เราจะเลือกทีมทีมงานของพวกเราเนี่ย คนที่ไม่ได้แต่งแฟนซีเนี่ย เราจะใส่โทนสีอะไรดี เราจะได้ใส่มาเหมือนเหมือนกัน อย่างอย่างวันเนี้ยเราโทนสีชมพูเนี่ยเราก็จะเหมือนกันทั้งหมดสีชมพู หรือเราจะเป็นลายดอกอะไรอย่างนี้
คือคือต้องถามน้องๆเพราะว่าบางทีเข้าใจว่าน้องๆบางคนก็ยังทำงานบางทีก็
อ่า มีใครไม่เข้าใจยกมือถามได้เลยตอนเนี้ย มีใครไม่เข้าใจบ้าง เรื่องส่วนเรื่องเงินนะคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเงินเหลือเท่าไหร่ และคนที่รู้ตัวว่ายังไม่ได้จ่ายเงินจ่ายเงินด้วยนะ อ่ะพี่แซมเสนอลายดอกทุกคนว่าไงคะ ได้ทุกดอกค่ะ ใช่ใช่เป็นลายไทยลายดอกอะไรเงี้ย โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหม สรุปนะจะฟันธงนะว่าโอเคนะเป็นเสื้อ คนที่ไม่ได้แต่งแฟนซีคือลายดอกนะคะ
คือคือลายดอกเนี่ยมันเราไม่ต้องจำจำกัดซี่ไงเพราะว่าหนึ่งบางทีอะเราจะมีกันแค่เกือบจะทุกทุกคนอยู่แล้วเงี้ยอ่าแต่คือว่าเราเน้นคอนเซ็ปต์ไปว่าเป็นลายดอก
ไม่ ใช่เป็นเป็น
เป็นเป็นคล้ายๆเวลาเสื้อต้องการอะไรเงี้ย
ใช่ มันเราไม่เน้นสีเพราะว่า
ถ้าไม่ถ้าเน้นสีปุ๊บเราต้องไปซื้อ
ไม่ได้ไงมันมันเปลืองเงินใช่
เราต้องไปเปลือง
เป็นลายดอก
อ่า
เป็นลายผ้าไทย
แต่ทีมงานมันก็กลายเป็นลายดอกแล้วเฮ้ยมันดอกพึบพับในงานอ่า
เป็นอะไรอย่างนี้ ใช่ อ่า สรุปก็คือ ทีมงานเป็นเสื้อลายดอก แล้วก็แต่ละกลุ่มแต่งแฟนซี กลุ่มละหนึ่งคน แล้ว ยึดยึดกลุ่มที่เราสัมมนานะ ยึดกลุ่มสัมมนานะคะ แล้ว
แหม
เดี๋ยวช่วยกันนะ ช่วยกันเป่าลูกโป่งเลยนะ
ไอตูนบอกให้แต่งชุดนักเรียนเลย
เรามีอะไร
สรุปสรุปโอเคนะคะ ตามนี้นะคะ รู้เรื่องทุกคน รับทราบทุกคนนะคะ อย่าบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะ อีด่าจริงนะ งานจริงๆพวกเราก็คงไม่กลับบ้านกันแล้วเนาะ ก็คือถ้าถ้าตามเวลาปกติก็คือจะเริ่มหกโมงเย็น หกโมงเย็นนะคะ แต่พวกเราคงไม่กลับกันแล้วล่ะ ก็คงจะอยู่นี่กันเพราะว่าเราต้องไปช่วยเตรียมงาน อ๋อสัมมนาเสร็จแล้ววันนี้ใครไม่อยู่เช็คชื่อส่งอาจารย์นะคะเมื่อวานก็หนีกลับด้วยรู้วันนี้ห้ามหนีกลับเพราะเราต้องส่งของเยอะ ใครหนีกลับตายนะคะ และเดี๋ยวเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะส่งไปในไลน์ ส่งไปในไลน์กลุ่มนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วจะเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง ค่ะ
นะครับก่อนที่จะถึงกลุ่มที่สามที่กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขอแจ้งค่าใช้จ่ายเมื่อสักครู่สำหรับค่าอาหารนะครับก็ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับปกติแล้ว แปดพัน เพราะว่า ลดให้ห้าร้อยแต่พอดีเรื่องถ้วยกาแฟของเรานั้นก็สรุปให้เขาไปเลยเขาขอค่าล้างหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดสิบชุดก็เลยให้เขาไปเลยนะครับก็เป็น เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับตอนนี้จ่ายเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องอาหารก็แจ้งให้รับทราบกันนะครับ อ่ะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเข้าสู่กลุ่มที่ สามนะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับนั่งประจำที่นะครับเพื่อที่จะให้กลุ่มที่สามนะครับก็คือเรื่อง โครงการร่วมอนุรักษ์องค์ความรู้ภูมิปัญญาผ้าสิ้นตีนจกนะครับที่ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวให้กลุ่มที่สามดำเนินการต่อเลยนะครับ
อาจารย์คะ เมื่อสักครู่พอดีเมื่อเช้าอาจารย์อัพโหลดอัพอัพโหลดรูปอ่าอัพโหลดรูปพวกเราที่ไปเอ่อข้างหน้านะคะเมื่อกี้เมื่อเมื่อสักครู่ท่านรอง พี่นวลโทรมาถามว่าโอ้รูปแบบการจัดสัมมนาของเดิมบางไม่ธรรมดาดีสวยงามมาก จริงๆรูปมันเล็กอาจารย์มองไม่เห็นหรอกอาจารย์ต้องถามแสดงว่าอาจารย์เห็นรูปชัดไหมภาพถ่ายออกมาของเรามันมันตัวจริงมันสวยอะนะภาพที่อาจารย์อัพขึ้นเฟซบุ๊กอาจารย์มองไม่เห็นหรอกมันเล็ก
ชัดครับชัด
ใช่ไหมคะ
เพราะขยายดูแล้วชัดเจน
เออแสดงว่าภาพรวมบอกว่าโอเคจัดได้ดีมากนะก็เลยนักศึกษาปริญญาตรีนะคะมีความเรื่องความโตยิ่งกว่านี้อีกค่ะแม่ศึกษาด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมาก
นี่คือแบบแค่ระดับปริญญาตรีนะคะเนี่ย ลองเราโทรมาบอกเออจัดสวยดีนะบอกเออสัมมนาก็เลยบอกว่าเราเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นมาแล้วมาพัฒนาแล้วมาสังเคราะห์เราไม่ได้ไปเชิญบุคคลภายนอกวิทยากรนักศึกษาเราหมดเลย แกก็เลยบอกเออดี
เจ้าหน้าที่เตรียมน้ำมาให้วิทยากรด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ
น้ำเสียไหมคะ
เจ้าหน้าที่ เอาไปขอเป็นน้ำกระเจี๊ยบก็แล้วกัน เตรียมน้ำให้เจ้าหน้าที่สองท่านด้วยนะครับ ถือว่าวันนี้เราให้เกียรติวิทยากรนะครับท่านมาให้ความรู้กับเรานะครับก็ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็เรียนเชิญเลยนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับทางวิทยากรนะครับ ได้ทำหน้าที่ในช่วงนี้เรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานและอาจารย์ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ กับผมนายประกรณ์ขุนทองเป็นตัวแทนของกลุ่มสามครับจะจะสัมมนาเรื่อง โครงการอนุรักษ์องค์ความรู้ภูมิปัญญาผ้าสิ้นตีนจกนะครับ ของชุมชนบ้านลาดนะครับ ตำบลบ่อกุอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวรบกวนโชว์เปิด วี ดี อาร์ ให้ ทางผู้สัมมนาได้ชมนะครับ อันนี้เป็น วี ดี อาร์ ระหว่างเก็บข้อมูลที่ตำบลบ่อกุนะครับ